สังคมนะคะกับเรื่องของกิจกรรมสร้างชุมชนที่ไม่ทอดทิ้งกัน คือไม่ได้มีแต่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแต่ว่าเราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะพระสงฆ์ค่ะพระสงฆ์ท่านเองก็มีส่วนร่วมในโครงการนี้เหมือนกันนะคะเรียกกันว่าพระอาสาบริการสุขภาพนะคะ
ครับ ซึ่งพระกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการสร้างความสุขและก็มอบรอยยิ้มให้กับคนในชุมชนโดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุนั่นเองไปติดตามเรื่องดีๆแบบนี้นะครับได้จากรายงานพิเศษชีวิตเชี่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทางพระอสวส่งข่าวมาว่าจะมีคนป่วยอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็จะให้ทางอสมและก็ทาง พยาบาลที่รพสตอะไรต่างๆนั้นประเมินมาทีม Family Care Team ลงไปให้เราก็มีพวกสหเวชพวกพยาบาลแพทย์พยาบาลแพทย์ทางเลือกอะไรต่างๆเข้าไปหรือว่ามีคนไข้ใกล้เสียชีวิตเนี่ยเราก็จะไปประเมินกันว่าสิ่งอะไรเราจะต้องทำได้ก็คือเรื่องของจิตวิทยา คนตายเป็นเรื่องปกติแต่คนอยู่นะต้องอยู่อย่างมีความสุขอย่างไม่กังวลว่า ไปอย่างนั้นอย่างนี้แม่ฉันตายตรงนั้นจะอยู่ตรงไหนแต่ว่าพอเขาเห็นพระมาเขาเชื่อว่าแม่เขาไปสวรรค์งั้นพระแปลว่าผู้ประเสริฐภิกษุแปลว่าผู้ขอเขากินไปวันๆอาตมาจึงเรียกกับพระที่ในกลุ่มพรหมพิรามว่าเนื้อนาบุญแห่งพรหมพิราม
ถ้าเกิดมีหลายๆคนที่เป็นผู้สูงอายุที่เขาอยากทำบุญอยากได้รับพรแต่เขาไม่สามารถที่จะพาตัวเองมาที่วัดได้แล้วอะค่ะเราก็จะมีระบบในส่วนที่เราทำตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องของวิดีโอคอลค่ะเราเรียกว่า telemonk ซึ่งก็จะเป็นการวิดีโอคอลระหว่างผู้ป่วยกับพระ พระก็จะสามารถที่จะเทศหรือว่าเป็นการบอกกล่าวเส้นทางให้สู่ความสงบได้
ไม่ได้ไปวัดเนาะไปวัดไม่ได้โยมก็โทรมาหาอาตมาได้เนาะโยมเนาะ
พระท่านก็มีความตื่นตัวมาดูแล รักษาสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูแลเพื่อนพระด้วยกัน ณ ปัจจุบันก็ขยายการดูแลเนี่ยไปถึงญาติโยม
สิทธิในการทำงานอะไรต่างๆก็เทียบเท่ากับอสม แต่อสมดูพื้นฐานในการดำรงชีวิตแต่พระดูเรื่องของจิตวิทยาในการที่จะทำงานเพื่อสังคมซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลแต่ว่าเป็นการดูแลพระด้วยกันเองสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสังคมที่ต้องพึ่งพาญาติโยมในความเป็นอยู่หลังจากนั้นเราจึงมาดูแลพระด้วยกันเองแล้วก็ไปดูแลโยมแล้วก็ในสุดท้ายก็คือต้องให้โยมนั้นกลับมาดูแลพระในเรื่องของการกินการอยู่ด้วยจ้ะ นี่ก็คือพระคิลานุปถากแต่ชื่อนั้นจำยากจึงเทียบว่าพระอสวหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัด ของบางอย่างที่อาตมานั้นเตรียมไปใช้วิธีการไปได้กิจนิมนต์มาก็รวบรวมไว้ พอไปเยี่ยมแล้วก็ไปหาผมออกไปแบบพลิกคำว่าพระเลยไปขายแกงตามตลาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตั้งวัตถุประสงค์ว่าจะเอาเงินไปซื้อเตียงให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นตอนแรกก็มีบัตรสนเทศเต็มไปหมดเลย นายอำเภอเรียกขึ้นสอบมั่งอะไรบ้างว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์เราก็บอกว่าใช่สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ใช่แหละคือกิจของสงฆ์หลังจากนั้นแล้วเราก็มีแรงกระทบจากภาคส่วนต่างๆได้เห็นการทำงานอะไรก็เดินเข้ามาว่าท่านใช้อะไรบ้างอะไรบ้างต่างๆอาตมาบอกว่าไม่อยากได้สตังค์แต่อยากได้ไอ้ของพวกนี้เขาก็ไปจัดหามาตามที่ความต้องการของเรา จนมีเป็นร้อยๆเตียง แล้วกิจทางหน้าที่ของฆราวาสมีตรงเยอะแยะมากมายเราไปแย่งเขาหรือไม่ได้แย่งแต่เราไปช่วยกันทำแบบไร้รอยต่อเหมือนกับมีลูกหนึ่งคน แม่จะเดินคอยประคองแม่ กับมีลูก10 คนเดินไปพร้อมๆแม่ถ้าแม่จะล้ม สิ่งไหนปลอดภัยกว่านั่นก็คือสิ่งที่อาตมาคิดว่าไม่ได้มีหน้าที่ของใคร ไม่ใช่หน้าที่ของใครแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีระบบการทำงานแบบไร้รอยต่อจ้ะ
ถือว่าเป็นมิติใหม่นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพภาคประชาชน ซึ่งในทางสาธารณสุขเองเนี่ยค่ะเราก็ไปเยี่ยมทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดไว้เป็นหลักการว่าคนไข้หนึ่งคนที่ติดเตียงเขาจะต้องได้รับบริการแบบนี้เป็นไปตามองค์ความรู้ที่เขากำหนดให้แต่ในเรื่องของจิตวิญญาณบางครั้งเราเข้าไม่ถึงค่ะ เรารู้สึกหัวใจพองโตทุกครั้งที่เราให้ทำให้ คนหนึ่งคนนะคะเขาสามารถที่จะ อยู่กับลมหายใจสุดท้ายด้วยความสงบโดยที่ไม่ได้แยกว่าต้องเป็นพระหรือเป็นฆราวาสที่มีหน้าที่ในเรื่องของสาธารณสุขเท่านั้นที่จะทำหน้าที่แต่ว่าเราทำงานร่วมกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานจิตอาสาได้เหมือนกันนะครับแม้แต่พระสงฆ์ที่เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าติดตามย่อโลกเศรษฐกิจกันครับ
ใช่ค่ะ